เพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะได้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิตถ้าเราอยากได้ปัญญาในการดำเนินชีวิตนะคะให้เราให้เราอ่านพระธรรมสุภาษิต เพราะว่า มันจะให้ความเข้าใจพี่น้องจริงๆนะแบบข้าพเจ้าชอบพระธรรมสุภาษิตเพราะมันให้ความเข้าใจ เป็นพระคัมภีร์เดียวที่ค่อนข้างจะพูดถึงเรื่องของ การใช้ชีวิตอะเจาะจงเลยอะในการสอนเราในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะหรือว่าการอยู่ร่วมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นพระคัมภีร์ที่เจาะจงแบบเรื่องนี้โดยตรงนะคะค่อนข้างจะมีเรื่องพวกนี้เยอะมากนะคะ เราจะกลับมาที่พระธรรมสุภาษิตนะคะวันนี้ เราจะเรียนกันที่พระธรรมสุภาษิตบทที่แปดนะคะ จริงๆแล้วอาทิตย์ที่แล้วนะที่ที่ที่ได้เรียนไม่ใช่อาทิตย์แล้วอาทิตย์ครั้งล่าสุดที่เราได้เรียนนะคะก็เป็นสุภาษิตบทที่หกนะอาจารย์ยาสอนสุภาษิตบทที่หกแต่ว่าขอข้ามเจ็ดไปเลยนะคะขอข้ามเจ็ดไปแปดเลยนะคะเพราะว่าเจ็ดมันจะค่อนข้างพูดถึงเรื่อง เรื่องของแบบ เราเชื่อว่าจะไม่มีอะไรพวกนี้ในโบสถ์ นะเราก็ขอข้ามไปเลยนะคะเอาที่คนส่วนใหญ่จะจะเก็ตและเข้าใจได้เนาะ เหมือนที่เหมือนที่เรารู้กันนะคะว่า คนที่เป็นผู้เขียน พระธรรมสุภาษิตคือใครนะคะ คนที่เขียนพระธรรมสุภาษิตคือใครนะคะ กษัตริย์นะคะกษัตริย์โซโลมอนเป็นเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าได้ชื่อว่านะคะได้ชื่อว่า เต็มด้วยสติปัญญาเต็มด้วยการเข้าใจนะคะมีวิธีคิดและบริหารในแบบที่พิเศษ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในสมัยของกษัตริย์โซโลมอนพี่น้องเป็นปีแห่งกษัตริย์ ที่พิเศษมาก ไม่เหมือนกษัตริย์องค์อื่นเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นยุครุ่งเรือง เฟื่องฟูนะพระคัมภีร์บอกว่าในยุคของกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยแม้แต่เงินเนี่ย เขาถือว่าเป็นเรื่องแบบเป็นของสามัญมากๆเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะไร้ประโยชน์มากๆข้าพเจ้าเคยคิดทบทวนถึงกษัตริย์โซโลมอน เอ๊ะโซโลมอนมีความพิเศษต่างจากกษัตริย์อื่นๆยังไงแม้แต่กษัตริย์ดาวิด มีคนบอกแบบนี้ว่าโซโลมอนเป็นกษัตริย์ที่รวยมากแบบคำว่ารวยอ่ะคำว่ารวยใน ในความเข้าใจของผู้คนคำว่ารวยปุ๊บคนก็จะเข้าใจว่าอ๋อรวยคือการมีเงินเยอะๆ แต่จริงๆแล้วพี่น้องลองคิดติ๊กตอกติ๊กตอกลองทบทวนดูว่าการที่คนมีเงินเยอะ มันหมายถึงหรือมันเท่ากับว่าเรามีความรวยจริงไหม พี่น้องคิดว่าจริงไหม การรวยคือเออการมีเงินเยอะหมายความว่าอ๋อคนนี้เป็นคนรวยละเออวันนี้วันนี้คนนี้อ่า ได้เงินมาสมมติอ่ะสมมติว่าป้าข้างบ้านถูกหวยสิบล้าน หวยป้าข้างบ้านรวยแล้ว เราสามารถที่จะฟันธงแบบนี้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ฮะ เพราะว่า แท้ที่จริงแล้วอ่ะกษัตริย์โซโลมอนเขาเป็นกษัตริย์ที่พิเศษกว่าคนอื่นคือเขาค้นพบพี่น้องเขาค้นพบขุมทรัพย์ แห่งความมั่งคั่งที่แท้จริง เพราะกษัตริย์โซโลมอนเขาพบว่าการมีเงินเยอะไม่ได้หมายความว่าเรารวยหรือมั่งคั่งเสมอไป กษัตริย์โซโลมอนเป็นคนที่ค่อนข้างจะเหมือนกับ เก็ตถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเก็ตนะคะหรือว่าเข้าใจ เข้าใจหลักการที่แท้จริงของคำว่าความมั่งคั่ง เขาพบว่าการที่เขาเต็มด้วยคลังแห่งความเข้าใจหรือสติปัญญาในการใช้ชีวิตต่างหาก ที่ทำให้คนมีความมั่งคั่ง เพราะว่าต่อให้เรามีเงินข้าพเจ้าจำได้ว่าข้าพเจ้าเคยพูดเรื่องนี้แล้วต่อให้วันนี้เรามีเงินมีเงินโยนมาจากฟ้าสักสิบล้าน แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถรักษาเงินสิบล้านนี้เอาไว้ได้ บรรยากาศของความมั่งคั่งพี่น้องมันจะต้องมาพร้อมกับคำว่าสติปัญญา มันจะต้องต้องมาพร้อมกับคำว่า มีมีความเข้าใจในการรักษามันไว้ ฉะนั้นก่อนที่พี่น้องจะไปถึงความมั่งคั่งพี่น้องต้องมาถึงความมั่งคั่งในอีกแบบหนึ่งคือพี่น้องมั่งคั่งในความรู้ ความเข้าใจ มีปัญญา และข้าพเจ้าจำได้ว่าข้าพเจ้าเคยบอกแล้วว่าคำว่ามีปัญญาตรงนี้ไม่ได้หมายว่า เรียนเก่งฉลาดมี ไอ คิว สูงสอบได้คะแนนเยอะๆไม่ใช่ คำว่ามีปัญญาตรงนี้หมายถึงว่าพี่น้องเป็นคนที่รู้จัก ใช้ชีวิต พี่น้องพี่น้องเข้าใจการตัดสินใจอย่างเฉียบคม จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่ข้าพเจ้าจะสอนวันนี้ค่อนข้างจะโดยบังเอิญนะค่อนข้างจะตรงสอดคล้องกับสิ่งที่อาจารย์พีจะเทศด้วยนะมีโอกาสได้คุยกันเช้านี้นะคะ อาจารย์พีเล่าว่านี้แกจะเทศเรื่องอะไร คนที่ คำว่ามีปัญญาจริงๆหมายความว่าเขาเป็นคนที่ มีความเข้าใจ ในการที่จะใช้ชีวิตเลือกถูกและผิดได้ดีพี่น้อง เพราะว่าแค่เราตัดสินใจผิด ชีวิตเปลี่ยนเลยใช่ไหมมีใครเคยประสบการณ์แบบตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนบ้าง เลือกแฟนผิดเลือกสามีผิดเลือกเอ่ออะไรเลือกคนที่จะร่วมธุรกิจด้วยผิดใช่ไหมเลือกเลือกงานผิดเลือกจังหวัดที่จะไปอยู่ด้วยผิดหรืออะไรก็ตามแต่ใช่ไหม คือแบบแค่ตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยน กษัตริย์โซโลมอนนะคะกำลังให้ความสำคัญ ในเรื่องของคำว่าปัญญา เหมือนที่ข้าพเจ้าบอกคำว่าปัญญาเนี่ย เพราะว่ากษัตริย์โซโลมอนกลับมาพูดถึงเรื่องของปัญญา ในบทที่แปดเขียนว่าผลของปัญญา กษัตริย์โซโลมอนกลายเป็นกษัตริย์ที่เขาใช้ใช้คำว่าอย่าใช้คำว่ามั่งคั่งใช้คำว่ารุ่งเรือง เพราะว่ามันไม่ใช่แค่มีมีแค่เงิน แต่กษัตริย์โซโลมอนมีทั้งปัญญามีทั้งความเข้าใจ กษัตริย์โซโลมอนที่เขาเจริญมั่งคั่งได้เพราะเขาเป็นคนที่มีสติปัญญาในการจัดการบริหาร ทุกสิ่งอย่าง ได้ดี ที่เขาจัดการบริหารทุกสิ่งอย่างได้ดีเพราะว่าเขาใช้ชีวิตโดยการตาม ปัญญา หรือแสวงหาปัญญาไม่ได้หมายความว่าเราฉลาด เราเรียนเก่ง เรามีวิธีการที่เจ๋ง เรามีวิธีการที่เฉียบ แล้วเราจะสามารถจัดการทุกอย่างได้ ดี แต่ถ้าเราเป็นคนที่รู้จักปัญญาพี่น้อง เราจะกลายเป็นคนที่จัดการทุกอย่างได้ดีถ้าวันนี้มีคนบอกว่าถ้าคุณมีเงินสิบล้าน แต่คุณจัดการบริหารไม่เป็นคุณแค่ตัดสินใจผิดเลือกลงทุนกับคนที่ผิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีเงินสิบล้านสามารถหายไปในชีวิตของคุณจากชีวิตของคุณได้ภายในวันนี้พรุ่งนี้ แต่ถ้าคุณเพียงแต่แต่ถ้าคุณเพียงแต่มีเงินสมมุติว่าวันนี้คุณมี ห้าพัน แต่คุณเป็นคนที่ มีสติปัญญาที่ติดตามพระเจ้าจากพระเจ้าจากเงิน ห้าพัน นี้คุณสามารถทำให้มันงอกเงยและเติบโตได้ และคงทนถาวร อยู่ได้ และมันเพิ่มพูนเพิ่มพูนพี่น้อง แบบนี้ดีกว่าพี่น้องเลือกแบบไหนคะ เลือกแบบแรก หรือว่าเลือกแบบที่สอง มีน้อยแต่มีสติปัญญาในการจัดการบริหารหรือว่ามีมากแต่ไม่มีสติปัญญาในการจัดการบริหารเลือกแบบไหนคะ ฮะ เลือกแบบแรก มีน้อยแต่มีสติปัญญาในการบริหาร ไม่เอาแบบไม่มีใครเอาแบบที่สองเลยเนาะ เพราะมันไม่มีประโยชน์ไงต่อให้เรามีเงินแต่เราจัดการบริหารไม่ดีใช่ไหมแค่เราตัดสินใจผิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้วอะใช่ไหมคะฉะนั้นพี่น้องกษัตริย์โซโลมอนกำลังพูดแบบนี้ว่าผลของปัญญาเรามาดูด้วยกันนะคะสุภาสุภาษิตบทที่แปดบอกว่า ปัญญาไม่ได้เรียกร้องหรือความเข้าใจไม่ได้เปล่งเสียงหรือคือ กษัตริย์โซโลมอนน่ะกำลังให้ภาพว่าจริงๆแล้วเนี่ย พระเจ้าอ่ะ หรือพระปัญญาหรือว่าสติปัญญาพี่น้องข้าพเจ้าเขาอธิบายแล้วเนาะคำว่าปัญญาไม่ได้หมายถึงเรามีความฉลาด แต่ว่าปัญญาหมายถึงการทรงนำที่มาจากพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าเราจะแนะนำและสอนเจ้า ถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำแนะนำเจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่พี่น้องแท้จริงแล้วอะ กษัตริย์โซโลมอนกำลังให้ภาพของพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่แปดว่าพระเจ้าเนี่ยนะอยากจะนำเราพระเจ้าอยากจะแบบไกด์เราหรือเป็นเป็นครูสอนทางให้กับเราพระเจ้าอยากจะช่วยเราพระเจ้าอยากจะแนะนำเรา มากๆเวลาที่ข้าพเจ้าไปสอนวิชาแบบที่เราจะฟังเสียงของพระเจ้า ข้าพเจ้าเนี่ยบอกทุกคนเลยว่าพี่น้อง อย่าไปคิดว่าอุ้ยฉันไม่ได้ยินเสียงพระเจ้าฉันจะได้ยินเสียงพระเจ้าไหมพี่น้องเลิกคิดเรื่องนี้ไปได้เลยค่ะว่าพี่น้องจะได้ยินเสียงพระเจ้าไหม เราทุกคนที่เป็นลูกของพระเจ้าเราทุกคนจะได้ยินเสียงของพระเจ้า มันเป็นอัตโนมัติ พระเจ้าอยากพูดกับเราอ่ะอยากจะนำเราอยากจะช่วยเราอยากจะไกด์เราอยากจะแนะนำเราอยากจะสอนเรา มากกว่าที่เราอยากจะฟังพระองค์ด้วยซ้ำ ถ้าพี่น้องเป็นพ่อคนแม่คนเนาะ ถามว่าพี่น้องอยากจะเห็นลูกของพี่น้องเจริญเติบโตงอกงามร่ำรวยและสะดวกสบายไหม อยากไหมคะไหนใครที่เป็นพ่อคนแม่คนหรือเราเป็นเป็นใครก็ได้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่เราอยากจะเห็นคนที่เรารักแบบเจริญเติบโตงอกงามประสบความสำเร็จมีใครที่อยากเห็นแบบนี้ยกมือขึ้นค่ะ เอเมนพี่น้อง ถ้าเราที่เป็นมนุษย์เนาะเรายังหวังดี กับคนที่เป็นคนที่รักของเราเราอยากเห็นเขาเจริญเติบโตเราอยากจะเห็นเขาประสบความสำเร็จแล้วพระเจ้าล่ะ พระเจ้าผู้ทรงยอมสละ ชีวิต ของลูกของที่สุดที่รักของพระองค์ลงมาตายเพื่อเราบนไม้กางเขนพระองค์จะไม่อยากเห็นเราประสบความสำเร็จมากกว่านั้นหรือ ถ้าพระเจ้าไม่อยากเห็นเราประสบความสำเร็จนะพี่น้องพระองค์จะไม่ส่งพระเยซูมาตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา ฉะนั้นพี่น้องข้าพเจ้าอยากจะพูดแบบนี้ว่าพระเจ้าอยากพูดกับเรา พระเจ้าอยากจะนำเรา พระเจ้าอยากจะสอนเรา และเราทุกคนสามารถที่ได้ยินเสียงการทรงนำของพระเจ้า และกษัตริย์ซาโลมอนเป็นคนนั้นนะที่พยายามจะพูดท้าทายประชาชนอิสราเอลว่ามาฟังพระเจ้ามาฟังปัญญา ในที่นี้เริ่มต้นก็คือปัญญาได้ร้องเรียกมาฟังฉันสิมาฟังฉันฉันอยากจะพูดกับเธอฉันอยากจะสอนเธอฉันอยากจะนำเธอพี่น้องนี่คือบรรยากาศของพระเจ้า พี่น้องคิดว่าปัญหา มันอยู่ตรงไหน ปัญหาของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหน ทุกครั้งเวลาที่เราตัดสินใจผิดพลาดทุกครั้งเวลาที่เราแบบไม่เห็นประสบความสำเร็จเลยไม่เห็นมันเป็นอย่างนี้เลยไม่เห็นมันเป็นอย่างนั้นเลยไม่เห็นมันแบบไม่เห็นมันราบรื่นเลยไม่เห็นดูแบบดูมีการทรงช่วยจากพระเจ้าอะไรเงี้ยพี่น้องคิดว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยทำไมฉันตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยทำไมฉันล้มเหลวนู่นนี่นั่นพี่น้องคิดว่าปัญหาของเรื่องราวมันอยู่ตรงไหนคะ ปัญหาของเรื่องราวมันอยู่ตรงไหนคะพี่น้องคิดว่า มีใครจะตอบบ้าง จริงๆแล้วพระเจ้าอยากพูดอยากสอนอยากนำเราจะตาย อยู่ที่เรา <laughs> อยู่ที่เรายังไงคะ จริงๆเท่าที่ดูแล้วกษัตริย์โซโลมอนบอกว่าปัญญาพยายามจะร้องเรียกปัญญาพยายามจะพูดปัญญาพยายามแบบมาฟังฉันสิอะไรเงี้ย ปัญหามันพี่อ้ามบอกว่าปัญหาอยู่ที่เราปัญหาอยู่ที่เราทำไมคะ คะ หนึ่งคือเราอาจจะไม่เชื่อ สองเราอาจจะไม่อยากฟัง อะไรอีกอะไรอีกเราคิดว่า มันมีเสียงอื่นที่ดังกว่า มันสามารถมีเสียงอื่นที่ดูน่าเชื่อถือกว่าเสียงของพระเจ้า คือเสียงของตัวเอง ความอยากของเราเอง ใช่ไหม เหตุและผลของเราเองใช่ไหม คือบางที คือจริงๆเราไม่อยากจะไม่อยากจะสอนพระคัมภีร์เลยเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์คัมภีร์ก็จะไปเทศ พี่น้อง เราต้องยอมรับความจริงว่าในบางครั้งเสียงของปัญญามันดูแผ่วเบาไปเลยอะ เมื่อเสียงของความน่าจะเป็น เหตุและผล เสียงของความอยากเสียงของสิ่งที่ล่อลวงเรา เฮ้ยถ้าเธอลงทุนกับฉันนะ เธอจะได้ผลตอบแทนปึ๊ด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 ว้าวใช่ไหมคือแบบบางทีเราเนาะความมนุษย์อะเราเห็นผลตอบแทนที่มันกองอยู่ตรงหน้าแล้วมันตัดสินใจง่ายมากเลยอะ ที่จะตามสิ่งนี้ไป คือ มารซาตานมันก็จะพยายามชอบหลอกเราให้เรา ให้เราแบบ ด้วยเหตุผลอะมนุษย์เรานะพี่น้องจริงๆนะเรามักจะตัดสินใจตามอะไรที่เราเห็นน่ะอยู่ตรงหน้ามากกว่าเสมอ นี่มันเป็นเรื่องปกติมาก แต่พี่น้องรู้ไหมว่า กษัตริย์โซโลมอนกำลังท้าทายเราในเริ่มต้นของพระคัมภีร์ ปัญญาจะสุภาษิตบอกว่า ให้เรา ตบสติตัวเองพี่น้องฟังปัญญา พระคัมภีร์นี้บอกว่าพี่น้องกษัตริย์โซโลกษัตริย์โซโลมอนพูดแบบนี้ว่าโดยปัญญานี้นะคะเดี๋ยวเราจะอ่าน นี่มาดูข้อที่สิบเจ็ดนะคะ ข้อที่สิบเจ็ดสุภาษิตบทที่แปดข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าข้าพเจ้ารักคนที่รักข้าพเจ้า และคนที่เสาะหาข้าพเจ้าอย่างตั้งใจก็จะพบข้าพเจ้าหมายความว่าพี่น้อง สิ่งเดียวที่เราต้องเป็น ที่เราอยากจะรับสติปัญญาการทรงนำการทรง สอนหนทางเพื่อที่เราจะไม่ตัดสินใจผิดพลาดเพื่อที่เราจะพบว่าอ๋อทางนี้ มันเป็นหนทางแห่งการทรงนำของพระเจ้าก็คือ คนที่เสาะหาข้าพเจ้าอย่างตั้งใจ ก็จะพบข้าพเจ้า คำว่าอย่างตั้งใจคืออะไรคะพี่น้อง คือหมายความว่า เรามีความตั้งใจที่จะฟังพระเจ้าจริงๆเราพร้อมที่จะทิ้งหนทางของเราแม้แต่หนทางที่ดูว่าพระเจ้าทรงนำมันจะขัดต่อใจของเรา พระคัมภีร์สุภาษิตจริงๆตั้งแต่บทที่สามบอกว่า อย่าคิดว่าตัวเองฉลาดค่ะ เพราะสิ่งที่ต่อสู้กับการทรงนำของพระเจ้าหนักๆหลักๆเลย คือการคิดว่าตัวเองแน่การคิดว่าฉันคิดอย่างนี้คือเจ๋งแล้ว วิธีของฉันนี่คือดีที่สุดพี่น้อง การยอมรับว่าบางทีวิธีที่เราคิดที่มันดูดีขนาดนี้อาจจะสู้วิธีของพระเจ้าไม่ได้การที่เรายอมรับว่า เราไม่ได้ฉลาดพระเจ้าลูกไม่ได้ฉลาด ขอพระองค์ทรงนำลูก นี่คือหนทางที่เราจะพบความสำเร็จเดี๋ยวอ่านต่อด้วยกันสุภาษิตบทที่แปดข้อสิบเจ็ดบอกว่าข้าพเจ้ารักคนที่รักข้าพเจ้าและคนที่เสาะหาข้าพเจ้าอย่างตั้งใจก็จะพบข้าพเจ้า ต่อนะคะ อันนี้เลยค่ะ ข้อที่สิบแปดความมั่งคั่ง และเกียรติ อยู่กับข้าพเจ้า ย้ำนะคะ ความมั่งคั่ง และเกียรติ อยู่กับข้าพเจ้า ทั้งทรัพย์สินที่ทนทานและความชอบธรรม ทั้งหลาย ก็คืออยู่กับข้าพเจ้า ชอบที่กษัตริย์โซโลมอนใช้คำนี้นะทรัพย์สินที่ทนทาน พี่น้องเข้าใจคำว่าทรัพย์สินที่ทนทานไหม ทรัพย์สินที่ทนทานหมายความว่ามันเข้ามา ฟึบ แล้วมันจะไม่หายออกไปฟึบ บางคนเข้ามาเข้ามาง่ายเข้ามาเยอะด้วยแต่ออกไปฟึบ ออกไปง่ายเหมือนกัน แสดงว่าพี่น้องเราต้องกลับมาเช็คเอ๊ะ การใช้ชีวิตที่ผ่านมาของเรามันเต็มด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าไหมมันเป็นการทรงนำของพระเจ้าพี่น้องเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินใจผิดพลาดพี่น้อง มันมีความเสียหายเกิดขึ้นเสมอ ข้าพเจ้าเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้เรื่องนี้หนักมาก ข้าพเจ้าเป็นคนหนึ่งข้าพเจ้ายอมรับเลยข้าพเจ้าเป็นคนหนึ่งและข้าพเจ้าก็ต่อสู้ในเรื่องนี้เสมอคือข้าพเจ้าเป็นคนที่ตัดสินใจเร็ว ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เราเป็นคนที่ตัดสินใจเร็ว เราจะไปพบว่าตัวเองจะผิดพลาดเยอะ และบ่อย ยิ่งเราเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วแค่ไหน ยิ่งเราเป็นคนที่มีความคิดชุบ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 หัวบริหารจัดการอะไรเงี้ยเราจะพบว่าเออ พลาดเยอะ พอช่วงหลังๆในชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าพยายามฝึกตัวเองและบอกตัวเองและเบรกตัวเองว่าช้าได้ช้า ช้าได้ช้าจ้ะพี่จ๋า ถ้าพระเจ้าไม่นำเดี๋ยวไม่อยากสอนแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์พี <laughs> จะเทศดันมาสอนในสิ่งที่อาจารย์พีจะเทศพอดีนะคะวันนี้ แต่พี่น้องรู้ไหมว่าข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าในเช้าวันนี้พระเจ้าต้องการจะย้ำและสอนพวกเราทุกคน ข้าพเจ้ายังอยากหนุนใจพี่น้องว่าพระเจ้าอยากเห็นลูกของพระองค์ประสบความสำเร็จเอเมนไหมคะ พี่น้องรู้ไหมเวลาที่ลูกของเราประสบความสำเร็จพี่น้องพี่น้องทุกคนเป็นมีคนที่เป็นพ่อแม่อยู่ที่นี่เยอะเนาะ ถามหน่อยบรรยากาศความรู้สึก สมมุติว่าลูกเราแบบสอบได้ที่หนึ่งอย่างเงี้ยหรือว่าลูกเราแบบ เขาได้สอบชิงทุนได้โครงการหรืออะไรคือแบบมีชื่อแปะอยู่ในโรงเรียนแล้วแบบเด็กคนนี้เชิดชูเกียรติอะไรเงี้ยพี่น้องคิดหน่อยว่าความรู้สึกของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ พี่น้องรู้สึกยังไง ปลื้มไหม พี่น้องภาคภูมิใจไหมใจฟูใช่ไหมคนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะเข้าใจความรู้สึกนี้ดี พี่น้อง พระเจ้าก็เหมือนกัน พระเจ้าอยากเห็นลูกของพระองค์ทุกคนพี่น้องประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ไปดีมาดีสะดวกสบาย ราบรื่น นี่เป็นไอเดียของพระเจ้า ข้าพเจ้าอยากจะพูดสรุปเช้านี้ว่าปัญหาของเรามีแค่อย่างเดียว คือเรา ไม่ได้ฟังพระเจ้า หรือเราอาจจะฟังพระเจ้าแต่เราอาจจะฟังพระเจ้าได้ดีไม่พอ กษัตริย์โซโลมอนไม่ได้ต่างกับกษัตริย์คนอื่นค่ะในอิสราเอล แม้แต่กษัตริย์ดาวิด แต่ที่กษัตริย์โซโลมอนสามารถอยู่ในยุคที่เขาเรียกว่ารุ่งเรืองที่สุดได้ แม้แต่กษัตริย์ดาวิดนะจริงๆยังรุ่งเรืองสู้กษัตริย์โซโลมอนไม่ได้ เพราะว่ากษัตริย์โซโลมอนเขาเข้าใจหลักการแห่งชีวิตอันนี้ คือการที่มีปัญญา การที่ได้รับสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าการทรงนำอ่ะ ใช้คำนี้จะง่ายกว่า การที่เราเรียนรู้จากการทรงนำของพระเจ้าพี่น้อง ถ้าแค่เรารู้ว่าอันไหนพระเจ้านำอันไหนพระเจ้าไม่นำแค่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเงี่ยหูแล้วฟังว่าเอ้ยอันนี้พระเจ้าให้ทำไหมเฮ้ยอันนี้เราควรหยุดไหมเฮ้ยเราควรร่วมกับคนนี้ไหมเฮ้ยเราควรถอนตัวตอนนี้ไหมเฮ้ยไอ้ตรงนี้หมดเวลาสำหรับสิ่งนี้หรือยังหรืออะไรแบบเนี้ยถ้าเราเรียนรู้ที่จะตามแบบนี้นะ ชีวิตพี่น้อง จะพบกับการจัดเตรียมการอัศจรรย์การปกป้อง และทุกอย่างและพี่น้องลองคิดง่ายๆถ้าเราไม่พลาดเลยลองคิดดูง่ายๆถ้าสมมุติว่าเราไม่พลาดเลย ชีวิตเราประสบความสำเร็จไปนานแล้ว ใช่ไหมคะพี่น้อง ขอพระเจ้าช่วยเรา เดี๋ยวพี่น้องจะประถูกย้ำอาจารย์คัมภีร์จะเทศนาต่อนะพี่น้องจะฟัง การดำเนินชีวิตตามพระเจ้า พี่น้องจะพบว่าชีวิตของพี่น้องจะสูงขึ้นทางเดียวค่ะไม่มีต่ำลง ชีวิตของพี่น้องจะกลายเป็นหัวค่ะไม่ใช่เป็นหาง ชีวิตของพี่น้องจะกลายเป็นคนที่ให้ยืมค่ะไม่ยืมเขา แล้วเราต้องยอมรับความจริงว่าที่เราพลาดที่เราตอนนี้เรายังไปไม่ถึงหลายคนบอกว่ามีคนบอกฉันว่าถ้าฉันมาหาพระเจ้าแล้วชีวิตของฉันมันจะดีขึ้นกว่าเดิมตอนนี้ยังอยู่ที่เดิมเลยย่ำอยู่ที่เดิม ไม่ต้องโทษพระเจ้าจ้า <laughs> เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า เราได้ตามพระเจ้าจริงเปล่า <laughs> เราได้ตามพระเจ้าหรือตามตัวเองบางทีบางคนตามตัวเองครึ่งๆค่ะ ครึ่งๆตามพระเจ้าครึ่งตามตัวเองครึ่ง หรือบางทีตามพระเจ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องถึงเวลาแล้วพี่น้องกลับมาทบทวนว่าตอนนี้เราถึงไหนข้าพเจ้ายอมรับได้ง่ายๆว่าชีวิตช่วงชีวิตที่ผ่านมาข้าพเจ้าเรียนรู้เรื่องนี้คือหนักมากแต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าเริ่มเรียนรู้จริงๆจังๆผูกตัวเองไว้ว่าช้าได้ช้าค่ะ <laughs> ในเช้านี้นะคะให้เราอธิษฐานด้วยกัน ขอพระเจ้าพูดอะไรบางอย่างกับเราเข้ามาในจิตวิญญาณของเรา บอกกับพระเจ้าพระเจ้าสอนลูกมากขึ้น สอนลูกที่จะฟังเสียงของพระองค์มากขึ้นสอนลูกที่จะได้ยินเสียงของพระองค์สอนลูกเพราะลูกทุกคนจะได้ยินเสียงของพระองค์พระเจ้าอยากนำเราพระเจ้าอยากจะช่วยเราพระเจ้าอยากจะสอนเราแนะนำเราอยู่แล้วแต่ปัญหาของลูกมันเป็นไปได้สูงมากคือที่ลูกไม่ฟังพระองค์ ลูกไม่เงี่ยหูลูกไม่ตั้งใจลูกไม่เชื่อฟังลูกดื้อ ในเช้านี้ช่วยลูกทีพระเจ้า ขอเริ่มต้นใหม่กับพระองค์ ขอวางสติปัญญาอย่างมนุษย์ลง วางสรรพความรู้ที่ลูกรู้สึกว่านี่คือความฉลาดแบบโลกลงและขอให้ลูกเดินตามพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าแต่พระเจ้าอวยพรพี่น้องที่พี่น้องจะมีความเข้าใจมากขึ้นในเช้านี้ ที่เราจะพบพระองค์ที่เราจะไม่พลาดเมื่อย่างเท้าของลูกไม่พลาดลูกรู้ว่าชีวิตของลูกจะเดินไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเยอะ ขอพระเจ้าเมตตาช่วยลูก ขอพระเจ้าเมตตา ยั้งเท้าของลูกไว้ ที่ลูกจะไม่พลาด ลูกอธิษฐานอวยพรตัวลูกเอง ที่ลูกจะกลายเป็นคริสเตียนที่ได้ยินเสียงของพระเจ้าชัดเหมือนที่กษัตริย์โซโลมอนเป็นลูกอธิษฐานฝากไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน